สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราเรียนดอกเบี้ยแบบคงต้นไปนะครับ การคิดดอกเบี้ยแบบคงต้นก็คือการคิดดอกเบี้ยที่มีเงินต้นคงที่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งสูตรการหาดอกเบี้ยแบบคงต้นก็คือ I เท่ากับ PRT นะฮะ โดยที่ P คือเงินต้น R คืออัตราดอกเบี้ย T คือเวลานะครับ คูณกันปุ๊บเราก็จะได้ตัว I ออกมาก็คือดอกเบี้ยแบบคงต้นนั่นเองนะครับ สูตรที่ 2 ที่ครูสอนไปก็คือสูตรการหาเงินรวม ซึ่งเงินรวมของเราก็คือเงินต้นรวมกับดอกเบี้ย ซึ่งเงินต้นของเราคือ P เห็นไหมฮะ คือตัว P ดอกเบี้ยของเราก็คือ PRT เห็นไหมฮะ ก็เอานำมาบวกกันก็จะได้เงินรวมก็คือตัว S นั่นเอง หรืออีกสูตรหนึ่งก็คือ S เท่ากับ P คูณกับ 1 บวก RT ใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือดอกเบี้ยแบบทบต้นครับ ดอกเบี้ยแบบทบต้นมาดูความหมายกันก่อน ดอกเบี้ยแบบทบต้นนะครับ ก็คือดอกเบี้ยที่เราจะเอาดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนะครับ ไปรวมกับเงินต้น แล้วนำไปคิดดอกเบี้ยในงวดถัดไป เพราะฉะนั้นการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนำเงินต้นไปรวมกับดอกเบี้ยทำให้การคิดดอกเบี้ยในรอบถัดไปนะใช้เงินต้นที่มากขึ้น เพราะนั้นดอกเบี้ยก็จะได้สูงขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะนั้นสูตรของเรามาดูสูตรเลย SN นี่ครูจะใช้ SN แล้ว SN ก็คือเงินรวม เห็นไหมฮะ SN คือเงินรวม ในปลายงวดที่ n นะครับ ปลายงวดที่ n จะเท่ากับ P P ตัวเดิมก็คือเงินต้น คูณอยู่กับ 1 บวก I I คืออะไร I คืออัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละต่องวดเหมือนเดิมนะฮะใช้ I เล็กนะครับทั้งหมดยกกำลัง n n ก็คือจำนวนงวดทั้งหมดโอเค เพราะนั้นสูตรที่เราจะใช้ก็คือ Sn เท่ากับ P คูณกับ1บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n มาดูหมายเหตุของครูนิดนึงครับ หมายเหตุของครูบอกว่า อัตราดอกเบี้ยร้อยละ r แบบทบต้นต่อปี ครูก็จะได้เป็น I เท่ากับ r ส่วน 100 แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยก็ต้องส่วน 100 เหมือนเดิม แค่เปลี่ยนจากตัว r เป็นตัว i เฉยๆนะครับมาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่ 6 โจทย์บอกว่าทับทิมฝากเงินไว้ 10,000 บาท แสดงว่าอันเนี้ยคือเงินต้นที่เราไปฝากนะครับ กับธนาคารที่ให้อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี แสดงว่า I ของครูเนี่ยมีค่าเท่ากับ3ส่วน100เหมือนเดิมนะครับ โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี เมื่อฝากครบ 2 ปี แสดงว่า n ของครูคือ 2 นั่นคือจำนวนงวดนะครับ ทับทิมจะได้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสูตรของเราก็คือ SN นะครับ เท่ากับ P คูณกับ1บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n นะฮะ ตอนนี้ SN ของเราคือ 2 ก็กลายเป็นเงินรวมทั้ง 2 งวด เท่ากับ P คือเงินต้น 10,000 บาทนะฮะ คูณอยู่กับ 1 บวก I ของครูคือ 3ส่วน 100 ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือ 2 เห็นไหมฮะ แทนสูตรปกติ หลังจากนี้เป็นการคิดเลขแล้ว ก็กลายเป็น 10,000 นะครับ 1 เหมือนเดิม บวก 3ส่วน 100 นะฮะ ก็คือ 3 หารด้วย 100 มี 0 กี่ตัวฮะ 2 ตัว หารปุ๊บก็ได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็กลายเป็น 0.03 ทั้งหมดยกกำลัง 2 เพราะนั้นครูก็กลายเป็น 10,000 นะฮะ คูณอยู่กับ 1 บวก 0.03 ก็กลายเป็น 1.03 ทั้งหมดยกกำลัง 2 10,000 ยังเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ครูมาดูดีกว่าว่า in 1.03 ยกกำลัง 2 เนี่ย ก็คือ 1.03 คูณกันกี่ตัวคูณกัน 2 ตัว ถูกไหมครับ พอคูณเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีค่าเท่ากับ 1.0609 แบบนี้นะครับ ลองใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ เพราะฉะนั้นครูก็เอา 10,000 ไปคูณอยู่กับ 1.0609 เราก็จะมีค่าเท่ากับ 10,609 นะครับ อันนี้คือ S ทั้ง 2 งวดนะครับ เพราะนั้นตอบได้เลยครับ ได้เงินรวมเท่าไหร่ ได้เงินรวมทั้งหมด 10,609 บาท แน่ จบ เห็นไหมครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่ 7 บอกว่า ยุพินฝากเงินกับธนาคารทั้งหมด 40,000 บาท อันนี้คือเงินต้นของเรา ในบัญชีเงินฝากประจำประเภท 12 เดือน นั่นหมายถึงครบ 12 เดือนถึงจะเบิกเงินมาใช้ได้นะครับ ก็คือ 1 ปีนั่นแหละจะถึงจะนำเงินออกมาใช้ได้ อัตราดอกเบี้ยที่ได้รับจากธนาคารคือ 7% ต่อปี แสดงว่า I ของครูคือ 7 ส่วน 100 นะครับ เมื่อครบ 5 ปี แสดงว่า N ของเราคือ 5 เห็นไหม จะได้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ถามเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ และคำถามที่ 2 คิดเป็นดอกเบี้ยกี่บาท อันนี้มี 2 คำถามนะครับ อย่าเพิ่งตกใจ เหมือนเดิม สูตรของเรามีสูตรเดียวตอนนี้ Sn เท่ากับ P คูณกับ 1 บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n เห็นไหมครับ Sn n ของเราก็คือ 5 เห็นไหม S 5 เท่ากับ P ของครูเงินต้นเป็นเท่าไหร่ 40,000 นะครับ 40,000 คูณอยู่กับ 1 บวก I ของครูคือ 7 ส่วน 100 ทั้งหมดยกกำลัง 5 เห็นไหมครับ แทนค่าไป ต่อไปครูก็คิดเลข 40,000 นะครับ คูณอยู่กับ 1 บวก 7 หารด้วย 100 ก็ได้ 0.07 ทั้งหมดยกกำลัง 5 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 40,000 1 บวก 0.07 ก็กลายเป็น 1.07 ทั้งหมดยกกำลัง 5 นะครับ เพราะนั้น 1.07 ยกกำลัง 5 ก็คือ 1.07 คูณกันทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ครูคิดมาให้แล้ว ตรงนี้ 40,000 เหมือนเดิม คูณอยู่กับ 1.4026 นะฮะ ลองไปหาดูนะครับ คูณกันปุ๊บ คำตอบของเราก็คือ 56,104 อันนี้คือ S ทั้งหมด 5 งวดนะครับ เพราะนั้นตอบได้ยัง ได้แล้ว ตอบก็คือได้เงินรวมเท่าไหร่ครับ 56,104 บาท นี่เงินรวม คำถามแรกผ่าน ต่อไปมาดูคำถามที่ 2 เขาบอกว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ ครูจะบอกว่าดอกเบี้ยของครูเนี่ย เราคิดได้จากเอาเงินรวม ถูกไหมเงินรวม ลบกับเงินต้น ถ้าเอาเงินรวมทั้งหมดลบกับเงินต้น สิ่งที่ครูได้ก็คือดอกเบี้ย ก็คือเงินที่มันเพิ่มขึ้นจากเงินต้นนั่นเอง โอเคนะครับ เพราะนั้นเราก็หาได้แล้วครับ คิดเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ เท่ากับ เงินรวมคือ 56,104 ลบกับเงินต้นคือ 40,000 ดังนั้นดอกเบี้ยของเราก็คือ 16,104 บาท เห็นไหมฮะได้ทั้งสองคำตอบแล้ว ได้ทั้งสองคำตอบแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ฮะ แต่สิ่งที่มันจะลำบากนักเรียนดูนะครับสิ่งที่จะลำบากนิดหนึ่ง นั่นคือการที่นักเรียนไปคิดตรงเนี้ย ถูกไหมเอ่ยไปคิดตรงเนี้ยครับ 1.07 ยกกำลัง 5 เนี่ยคือนักเรียนต้องไปกดเครื่องคิดเลข 1.07 คูณกันทั้งหมด 5 ตัว นะครับนักเรียนลองคิดนะครับถ้าเราคิดทั้งหมด20งวด นักเรียนก็ต้องไปกดเครื่องคิดเลขทั้งหมด20ตัวเยอะไหมครับ เยอะ นะครับในทางการเงิน มีผู้คิดค้นนะครับแน่เห็นไหม คิดค้นตารางที่จะคำนวณ1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง n มาให้เรา เห็นไหม สูตรของเราคือตัวนี้ใช่ไหมครับ Sn เท่ากับ p คูณอยู่กับ1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง n มีผู้ไปคิดตรงเนี้ยมาให้เรา เห็นไหม ตัวนี้นะครับมาคิดมาให้เรา แล้วเราก็แค่เอาตัวที่ได้เนี่ยมาคูณกับเงินต้น เราก็จะได้ ดอกเบี้ยแบบทบต้นเลย นะครับตารางตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตาราง FVIF หรือเทียบกับ เงิน1ดอลลาร์ หรือ1บาทนะครับเราก็มาใช้1บาท ทีนี้มันคิดอย่างไร อ่ะมาดูดีกว่า ในตัวอย่างที่6นะครับในตัวอย่างที่6เราคิดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ คิดอัตราดอกเบี้ย 3% กี่งวดครับ2งวด 3% 2งวดเรียนดูนะ 3% 2งวดเพราะฉะนั้นครูก็มาดูตารางตรงนี้ เราคิดดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 3% กี่งวด2งวดก็คือ2ปีถูกไหม 3% 2งวด 3% 2งวด เพราะนั้นเวลาให้นักเรียนดูเนี่ยนักเรียนลองดูตามครูนะครับ ข้างบนตรงนี้ เป็นเปอร์เซ็นต์สีฟ้านะ ส่วนแนวตั้งของครูเป็น งวดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนดูนักเรียนก็ไปดูก่อนอย่างเงี้ยกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย 3% กี่งวดกี่งวด2งวดก็คือตรงนี้นักเรียนก็ลองดูว่ามันมาตัดกันตรงไหน เพราะนั้นตรงนี้ตรงนี้ก็มาตรงนี้ค่าที่ได้ของเราก็คือ 1.0609 เห็นไหมครับ ก็ไปคูณกับเงินต้นเราก็ได้เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมครูย้อนไปดูนะ เห็นไหมฮะ1จุดเท่าไหร่ 0609 ค่าเดียวกันเลย เห็นไหมครับ มาดูตัวอย่างที่ 2 นี่ ตัวอย่างที่ 2 เขาบอกว่าคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ย 7% ต่อปี คิดดอกเบี้ยทั้งหมดกี่งวด 5 งวด เห็นไหมฮะ จำไว้นะ 7% 5 งวด เรามาดู อันที่ 2 7% 5 งวด เห็นไหมนักเรียนก็มาดู 7% อยู่ตรงนี้ 5 งวดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็ลากมาฟืบ เพราะนั้นสิ่งที่ครูได้ก็คือ 1.4026 1.4026 เห็นไหมครับ เท่ากับที่เราหาไหม 1.4026 เห็นไหมครับ ค่าเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นตอนนี้นักเรียนก็ดูอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ดูจำนวนงวด นักเรียนก็มาเทียบตารางตรงนี้ เดี๋ยวตารางตรงนี้ครูจะอัปโหลดลงในกลุ่ม Facebook ให้นะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายของเราดีกว่า ตัวอย่างสุดท้าย นี่ ธนัทฝากเงินกับธนาคาร 200,000 บาท อันนี้คือตัว P เห็นไหมครับ โดยธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยก็คือ 8% I ของเราก็คือ 8 ส่วน 100 อยากทราบว่าธนัทฝากเงินครบ 12 ปี นั่นคือ N ก็คือ 12 งวด จะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินรวมเท่าไหร่ อันนี้ถามหาเงินรวมนะครับ สูตรเดิมของครูก็คือ S อะไร Sn เท่ากับ P คูณกัน 1 บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ก็กลายเป็น S 12 ถูกไหมครับ P ของครูคือ 200,000 นะฮะ คูณอยู่กับ 1 บวก I ของครูคือ 8 ส่วน 100 ทั้งหมดยกกำลัง n คือ 12 ตอนนี้เห็นไหมฮะ เราไปใช้ตาราง กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 8% กี่งวด 12 งวด 8% 12 งวด นักเรียนก็มาดูเลย ฟืบ ฟืบ เพราะนั้นมันคือตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย 2.5182 เห็นไหมฮะ 2.5182 ครูก็มาแทนค่าตรงนี้ 200,000 คูณอยู่กับ 2.5182 นะครับ พอคูณปุ๊บครูจะได้ 503,640 อันนี้คือ S12 ของครู เงินรวม 12 งวด เพราะนั้นก็ตอบเลยครับ ได้เงินรวม เท่าไหร่เอ่ย 503,640 บาท แน่ก็ง่ายขึ้น เห็นไหมครับ ง่ายขึ้น โอเค ทีนี้ครูเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนึงนะครับ การคิดดอกเบี้ยในบางครั้ง เราไม่ได้คิดดอกเบี้ยแบบเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนเต็มทั้งหมด ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดครูบอกว่าครูต้องการดอกเบี้ย 1.5% เอาแล้ว ดอกเบี้ย 1.5% ทั้งหมดกี่งวดดี 10 งวด ตอนนี้นะครูต้องการ 1.5% 10 งวด นักเรียนก็ไปดูสิครับ 10 งวดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้นะ 10 งวด 1.5 มันก็คืออยู่ระหว่าง 1 กับ 2 ถูกไหมครับ อยู่ระหว่าง 1 กับ 2 แสดงว่ามันมีค่าอยู่ระหว่างตรงนี้ โอเคนะ มีค่าอยู่ระหว่างตรงนี้เนี่ยใช้สีเหลือง เพราะฉะนั้นเวลาครูจะหาครูก็เอาค่า 2 ตัวเนี้ยมาทำอะไรกัน มาบวกกันแล้วก็หารด้วย 2 นะครับ ซึ่งบวกกันได้ 2.3236 หารด้วย 2 ก็คือแบ่งครึ่งก็ได้ 1.5 ใช่ไหมเอ่ย มีค่าเท่ากับ 1.1618 นักเรียนก็เอาค่าตรงเนี้ยไปคิด โอเคไหมครับ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ เราเรียนไปทั้งหมด 3 ตัวอย่างนะครับ ทีนี้มาดูของฝากของครู นี่แบบฝึกหัดที่ 2 ครับ แบบฝึกหัดที่ 2 ก็คือ ตรงนี้นะฮะ การบ้านนะครับ การบ้านตรงนี้เดี๋ยวครูอัปโหลดลงกลุ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ อย่าลืมบันทึกแล้วก็จดลงในสมุดนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปพร้อมกับคอมเมนต์ชื่อเลขที่ลงใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ